สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็กลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับวันนี้ก็มีข่าวสารความคืบหน้าเงินบำนาญ สามพัน บาทมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ หลังจากที่ภาคประชาชนนะครับได้ร่วมกันยื่นร่างกฎหมายบำนาญแห่งชาติให้กับรัฐบาลเพื่อไทยนะครับโดยร่างกฎหมายที่สำคัญก็จะให้ยกเลิกนะครับการแจกเงินแบบเดิมนะครับก็คือแบบขั้นบันไดและการสงเคราะห์ให้มาแจกแบบทั่วหน้าทุกคนแทนนะครับและล่าสุดหลังจากได้ร่วมกันยื่นหนังสือให้สภาแล้วนะครับทางด้านนายวราวุธศิลปอาชานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ออกมาประกาศและก็ตอบคำถามอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าการเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเดือนละ สามพัน บาทหรือ ห้าพัน บาทแล้วก็กลุ่มเปราะบางอีกสองกลุ่มไม่ว่าจะเป็นเด็กและผู้พิการนะครับจะทำได้หรือไม่นะครับมีเงินพอไหมนะครับจะได้เงินเมื่อไหร่นะครับก็ไปดูในรายละเอียดกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ หลังจากที่ภาคประชาชนนะครับได้ร่วมกันยื่นร่างกฎหมายพรบบำนาญแห่งชาตินะครับให้กับรัฐบาลเพื่อไทยที่รัฐสภาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมานะครับโดยมีคนมารับหนังสือไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของรัฐบาลแล้วก็ทางฝั่งของฝ่ายค้านมารับร่างนี้เพื่อยื่นให้กับนายกรัฐมนตรีพิจารณานะครับเพราะว่าเป็นกฎหมายการเงินต้องให้นายกรับทราบนะครับหลังจากนั้นหากนายกรับทราบก็จะนำร่างนี้เข้าสภาเพื่อให้สสอภิปรายออกเป็นกฎหมายต่อไปนะครับก็เป็นความหวังของผู้สูงอายุทุกคนนะครับที่ผู้สูงอายุจะได้มีการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพให้นะครับเพราะว่าเบี้ยยังชีพในปัจจุบันก็ไม่ค่อยพอกินพอใช้นะครับ แต่ว่าหลังจากที่ประชาชนได้ยื่นร่างกฎหมายนี้นะครับนายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีพม.ได้ออกมาประกาศนะครับแล้วก็ตอบคำถามเรื่องบำนาญผู้สูงอายุอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่า หากมีเงินหรืองบประมาณเพียงพอนะครับอย่าว่าแต่ สามพัน บาทเลยนะครับ ห้าพัน ก็ให้ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้งบประมาณนะครับไม่ได้มีมากถึงขนาดนั้นซึ่งก็ต้องดูแลทั้งเด็กแล้วก็ผู้พิการด้วยซึ่งหากจะเพิ่มเงินก็ไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุกลุ่มเดียวนะครับ นายวราวุธเผยเริ่มต้นปี สองห้าหกเจ็ด ประเดิมแก้ไขปัญหาโครงสร้างประชากรขอทุกหน่วยงานร่วมมือจริงจังวันประชากรลดนะครับในอนาคตส่วนเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต้องดูฐานะทางการเงินของรัฐบาลด้วยว่ามีพอหรือไม่นะครับ นายวราวุธศิลปะอาชานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.นะครับแล้วก็หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานะครับกล่าวถึงงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมนะครับที่จะเร่งดำเนินการในปี สองห้าหกเจ็ด ว่าจะจัดสัมมนานะครับเกี่ยวกับโครงการประชากรในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งของประเทศไทยในขณะนี้นะครับเพราะว่าประเทศไทยมีอัตราการเกิดอยู่ที่ สี่แสน กว่าคนแต่อัตราการเสียชีวิตอยู่ประมาณ หกแสน คนถือว่าติดลบนะครับถ้ายังปล่อยให้เป็นไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับประชากรของประเทศไทยก็จะลดเหลือ สามสิบสาม ล้านคนภายใน ห้าถึงหกสิบ ปีจากนี้ไปนะครับก็แปลว่านะครับคนรุ่นใหม่ที่เติบโตขึ้นมาก็จะกลายเป็นกลุ่มคนที่ต้องมารับภาระมากมายในสังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบนะครับดังนั้นนะครับปัญหาทางสังคมและโครงสร้างประชากรของไทยในขณะนี้จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขด้วยการผนึกกำลังของทุกส่วนไม่ใช่แค่การส่งเสริมให้มีจำนวนเด็กแรกเกิดเพิ่มขึ้นนะครับเพราะเรากำลังมีปัญหาที่กลุ่ม Gen Y หรือ Gen Z นะครับไม่อยากจะมีครอบครัวไม่อยากมีผู้สืบสกุลซึ่งอาจจะเป็นจากปัญหาทางด้านเศรษฐกิจและก็ทางสังคมนะครับดังนั้นทุกกระทรวงทุกหน่วยงานจึงต้องร่วมมือผนึกกำลังแก้ไขปัญหาร่วมกันสร้างสังคมให้มีความอบอุ่นมีความปลอดภัยมีคุณภาพนะครับเพื่อให้กลุ่มคนเหล่านี้รู้สึกถึงความปลอดภัยและก็ความอุ่นใจในการสร้างครอบครัวมีลูกหลานในอนาคตนะครับและขณะเดียวกันนะครับนายวราวุธยังได้กล่าวถึงกรณีที่มีองค์กรผู้สูงอายุบางส่วนนะครับเรียกร้องให้รัฐบาลเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุว่า ประเทศไทยนะครับกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุแบบครบสมบูรณ์แล้วในตอนนี้นะครับแล้วก็อีกไม่กี่ปีจะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุแบบสุดยอดซึ่งก็จะมีประชากรผู้สูงอายุเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด จึงแสดงให้เห็นว่านะครับคนวัยทำงานจะมีจำนวนลดน้อยลงสวนทางกับปริมาณผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับขณะที่รายได้ของรัฐบาลหรือของประเทศนะครับก็มาจากภาษีถ้าคนทำงานมีน้อยลงนะครับรายได้ของประเทศก็จะลดลงแต่ผู้ที่ต้องการใช้สวัสดิการนะครับก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันนายวราวุธยังกล่าวอีกนะครับว่าตนเองก็อยากให้ผู้สูงอายุได้รับเบี้ยยังชีพ สามพัน นะครับหรือ ห้าพัน บาทเลยทีเดียวแต่อยากให้ทุกคนนะครับคำนึงถึงรายรับของรัฐบาลด้วยมิฉะนั้นประเทศของเราก็จะอยู่ในวังวนเดิมในการกู้ยืมเงินและเกิดปัญหาต่างๆตามมานะครับทั้งนี้ เราก็เห็นใจผู้สูงอายุนะครับที่จำเป็นต้องมีเบี้ยผู้สูงอายุซึ่งพม.จะทำให้ดีที่สุดในการกระจายให้ทั่วถึงประชาชนทุกคนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับแต่ก็จำเป็นต้องคำนึงถึงฐานะทางการเงินของรัฐบาลด้วยนะครับซึ่งก็ไม่ใช่ว่านะครับเฉพาะกรณีของเบี้ยผู้สูงอายุอย่างเดียวนะครับยังรวมไปถึงเบี้ยของผู้พิการแล้วก็เงินของเด็กอีกด้วยนะครับ หลักๆแล้วนะครับเรื่องที่รัฐมนตรีวราวุธนะครับชี้แจงการขึ้นเงินเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุนะครับซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ชี้แจงประเด็นการขึ้นเบี้ยยังชีพนะครับต้องพิจารณาจากฐานการเงินของรัฐบาลและก็รายได้ของประเทศนะครับซึ่งหลังจากภาคประชาชนนะครับเรียกร้องให้รัฐบาลเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุนะครับจากเดิมที่รับอยู่ตอนนี้ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามช่วงอายุนะครับแบบขั้นบันไดนะครับเรื่องนี้นายวราวุธก็ตอบคำถามนะครับแล้วก็ประกาศชัดเจนนะครับว่าตอนนี้นะครับ มีผู้สูงอายุทั่วประเทศนะครับประมาณ สิบสอง ล้านคนขณะที่วัยทำงานก็มีน้อยลงเรื่อยๆนะครับสวนทางกับปริมาณของผู้สูงอายุแน่นอนว่านะครับรายได้ของประเทศนะครับหรือรัฐบาลก็มาจากภาษีซึ่งถ้าคนทำงานมีน้อยนะครับรายได้ของประเทศก็จะน้อยลงตามแต่ผู้ที่ต้องการเงินเบี้ยยังชีพนะครับก็จะสูงขึ้นไปมันก็สวนทางกันนะครับแต่ว่าก็เห็นใจทุกคนนะครับที่ผู้สูงอายุจำเป็นต้องมีเบี้ยยังชีพนะครับ ซึ่งแม้ว่านะครับกระทรวงพม.อยากให้ผู้สูงอายุรับเงินเบี้ยยังชีพถึง สามพัน หรือ ห้าพัน บาทนะครับแต่ก็ให้ดูรายรับของรัฐบาลนะครับเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลก็มีงบประมาณอยู่อย่างจำกัดนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับพม.ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับในการกระจายให้ทั่วถึงประชาชนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปทุกคนนะครับให้ผู้สูงอายุเข้าถึงแล้วก็จะดูแลนะครับกลุ่มของผู้พิการแล้วก็เด็กด้วยนะครับ ซึ่งหากเราดูนะครับที่รัฐมนตรีพม.ตอบคำถามก็คือหากจะเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุในปี สองห้าหกเจ็ด นี้ยังทำไม่ได้แน่นอนนะครับแม้ว่าทางภาคประชาชนจะยื่นกฎหมายพรบผู้สูงอายุเข้ามาใหม่นะครับทางรัฐมนตรีพม.เองก็ยังได้ประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าถ้ามีเงินงบประมาณเพียงพอนะครับอย่าว่าแต่ สามพัน เลยนะครับ ห้าพัน ก็ให้ได้นะครับแต่ไม่ใช่จะเพิ่มให้ผู้สูงอายุแค่กลุ่มเดียวซึ่งหากมีการเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพนะครับก็ต้องดูในส่วนของเงินเด็กแล้วก็เงินผู้พิการด้วยนะครับแล้วก็จะมีโอกาสเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเด็กและก็ผู้พิการหรือไม่นะครับก็น่าจะมีโอกาสนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้สูงอายุก็ได้เงินแค่สามร้อยนะครับมาปรับเป็นห้าร้อยแล้วก็หกร้อยขั้นต่ำนั่นเองนะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องรอนะครับเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลยังไม่มีงบประมาณนั่นเองนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็ต้องตามกันต่อไปนะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องมีการเพิ่มนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ในตอนนี้นั่นเองนะครับสุดท้ายนี้รับชมคลิปจบแล้วนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ